ดรีมอดีตแฟนเสือร่ายยาวเจอมนุษย์ป้าโพสต์ด่าเสียหาย ถึงกับลั่นอย่าเป็นผู้ใหญ่ที่รังแกเด็ก ปิดฉากความรักหวาน 2 ปีสำหรับคู่ของเสือเสฏกานต์ลูกชายของร็อกเกอร์ดังอย่างเสกโลโซและการวิภากรกับอดีตแฟนสาวอย่างดรีมกัญญาณัฐที่ก่อนหน้านี้ออกมาประกาศว่าได้ยุติความสัมพันธ์กันแล้วเรียบร้อย ล่าสุดวันนี้ค่ะทางด้านดรีมกัญญาณัฐได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่าน IG Story ส่วนตัวร่ายยาวถึงถูกโจมตีอย่างหนักว่าชีวิตเศร้ามากๆ คนคนหนึ่งก็มีความรู้สึกโกรธแต่ทำอะไรก็โดนตีโพยตีพายโดนปั่นตลอดว่าเราไปว่าคนคนนั้นทั้งที่บางทีเราไม่ได้กล่าวอ้างถึงเขาเลยไม่มีประโยคไหนที่เรากล่าวถึงคุณเขา คนเรามักมีมนุษย์ป้าข้างบ้านกันทั้งนั้นที่ชอบมายุมาพูดจาไม่ดีใส่เราทั้งที่เราไม่ได้ทำอะไรผิดหรือทำอะไรไม่ดีเราไม่อยากให้คนมาปั่นกระแสหรือคิดไม่ดีหาว่าดีมเป็นเด็กไม่น่ารักไปว่าเขานะคะเราอยากอยู่ของเราแบบมีความสุขโดยไม่เกี่ยวข้องใดๆไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อมอย่าเป็นผู้ใหญ่รังแกเด็กเลยค่ะดีมไม่อยากมีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับเรื่องน่าปวดหัวพวกนี้อีกค่ะไม่อยากให้คุณเขามาด่าครอบครัวเราทางเราก็มีความรู้สึกไม่อยากให้ครอบครัวเครียดไปมากกว่านี้แค่นี้จิตใจก็บอบช้ำมากพอแล้ว IG Story ต่อมาเนี่ยบอกว่าทุกคนไม่มีใครชอบให้คนมาพูดใส่ร้ายหรือถูกกล่าวหาว่าเป็นคนไม่ดีคุณคนนั้นเขาก็ไม่ได้มาว่าเราและเราก็ไม่ได้กล่าวหาล่วงเกินเขาแม้แต่ชื่อคุณเขาเราก็ไม่ได้เอ่ยการที่เรามีอารมณ์โกรธป้าข้างบ้านที่ทำตัวรู้ดีมากกว่าตัวเราและเอาเราไปพูดในทางเสียหายและโพสต์ลงในพื้นที่ส่วนตัวการที่เราโมโหเราผิดตรงไหนและทางคุณเสือก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนี้เลยไม่อยากให้เอาคุณเสือมาเกี่ยวข้องเลยทุกคนมีทางเป็นของตัวเองเขารับรู้และเข้าใจมาตลอดว่ามีคนมาว่าเราทางเราก็ไม่รู้ความเคลื่อนไหวของคุณเขาเลยเพราะบล็อกทุกช่องทางแล้วนอกจากจะมีคนส่งโพสต์มาให้ดีมเองก็รู้สึกไม่ดีกับสิ่งที่เขาโพสต์ถึงดีมและครอบครัวดีมเลยดีมไม่ได้พาดพิงหรือล่วงเกินคุณเขาไม่ได้มาขอความเห็นใจหรืออะไรแต่ไม่อยากให้คนเข้าใจผิดและอยากต่างคนต่างอยู่และมีชีวิตที่แฮปปี้ค่ะถึงคนที่ส่งข่าวถึงคุณเขาให้เข้าใจผิดหยุดเถอะค่ะไปทำมาหากินไปทำการทำงานนะคะไม่ชอบเราไม่เป็นไรแต่ไม่ควรทำให้อีกฝ่ายเข้าใจอีกคนผิดทั้งที่เขาไม่ได้ทำอะไร แม้แต่ล่วงเกินเลย Happy Valentine Day ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีและมีความสุขนะคะ และเหมือนว่าทางด้านเสือเสฏกานต์เนี่ยก็ได้โพสต์อัพ IG Story ด้วยเช่นเดียวกันเหมือนว่าจะเป็นรูปมือสองข้าง พร้อมกับเขียนภาษาจีนเอาไว้ แถมยังเขียนแคปชั่นแปะภาพไว้ด้วยงานนี้ทางด้านดรีมเนี่ยก็ได้ออกมาไล่ยาวถึงป้าข้างบ้านที่มาว่าร้ายใส่ร้ายพูดไม่ดีใส่เธอนั่นเองค่ะ งานนี้ก็ต้องมารอติดตามกันต่อไปมารอติดตามความเคลื่อนไหวของทั้งคู่ว่าเรื่องราวจะไปต่อกันอย่างไรค่ะ